สวัสดีนะครับทุกท่านผม ArjarnSek นะครับวันนี้จะมาชวนคุยนะครับเกี่ยวกับมุมมองบูรณาการในการมองโลกและการใช้ชีวิตนะครับคลิปนี้ก็เป็น1ใน15คลิปนะครับที่ผมได้พูดถึงนะ15ค่านิยมนะของคนยุคนี้นะครับที่เป็นสัญญาณเสื่อมนะครับทางด้านสติปัญญานะครับซึ่ง ก็ไม่ได้เรียงนะครับว่าค่านิยมไหนมาก่อนเราจะสำคัญก่อนนะหรือว่าสำคัญกว่านะครับก็เรียงตามให้ครบ15ค่านิยมนะครับที่ผมมองเห็นนั่นเองนะครับ ทั้ง15ค่านิยมนี้จริงๆก็สัมพันธ์เชื่อมโยงกันนะมันค่านิยมหนึ่งก็นำไปสู่อีกค่านิยมหนึ่งไปนำไปสู่อีกค่านิยมหนึ่งก็ได้นะครับวันนี้ก็มาพูดถึงค่านิยมสุดท้ายแล้วครับค่านิยมที่15นะครับเรื่องของความรักนะครับนะรักลูกนั่นเองแต่รักลูกไม่ถูกทางนะครับที่เป็นเช่นนี้นะมันมีสาเหตุที่มาที่ไปนะเป็นเพราะว่าตัวเราเองเนี่ยนะครับก็ยังไม่เข้าใจเรื่องของจิตใจตัวเราเองเลยนะเราก็คิดว่าสิ่งเหล่านี้คือความสุข นะเราคิดว่าสิ่งนี้คือความทุกข์นะเราก็ต้องการให้ลูกเราเนี่ยมีความสุขนะไม่ต้องให้เขามีความทุกข์นะเพราะว่า นี่คือธรรมชาติของพ่อแม่นะที่ปรารถนาให้ลูกตัวเองเนี่ยมีความสุขแล้วก็ไม่มีความทุกข์นะครับ เพียงแต่ตัวพ่อแม่เองเนี่ยก็ยังมีความเห็นผิดนะมีความหลงผิดอยู่นะครับก็มีโอกาสนะครับที่จะสอนลูกถ่ายทอดลงไปในสิ่งที่ตัวเองไม่รู้นะในความเห็นผิดหลงผิดอยู่ก็เป็นไปได้จึงเกิดที่มานะครับของค่านิยมที่เรียกว่ารักลูกไม่ถูกทางนะซึ่งจริงๆก็คือความรักน่าจะเป็นสิ่งดีถูกไหม ในศาสนาพุทธก็เรียกว่าพรหมวิหาร4นะก็คือมีเมตตากรุณามุทิตาอุเบกขานะซึ่งส่วนใหญ่ ที่พ่อแม่ยุคสมัยใหม่เนี่ยนะครับที่อาจจะหายไปเนี่ยก็คืออุเบกขา ที่ต้องประกอบด้วยปัญญานั่นเองนะคือการรักลูกนะที่ไม่ถูกทางเพราะว่าขาดอุเบกขาที่ประกอบด้วยปัญญานั่นเองนะก็ต้องรู้ว่าเราควรจะรักลูกในแบบไหนนะจึงจะไม่เป็นโทษกับเขานะครับ พ่อแม่ยุคสมัยนี้หลายอย่างเลยทำเพื่อลูกนะทุกอย่างก็เสียสละทำเพื่อลูกเพื่อต้องการให้ลูกมีความสุขนะแต่ว่าไม่รู้จักสอนนั่นเองหลายอย่างก็เป็นการสปอยเขาหรือว่า ตามอกตามใจเขาจนเสียหายอย่างเงี้ยเป็นต้นนะครับ นะก็อย่างที่เราเห็นนะครับนะ หลายครั้งที่ลูกต้องการอะไรนะครับนะพ่อแม่ก็จะมอบให้นะเขาถึงเรียกว่าลูกเนี่ยเหมือนกับแก้วตาดวงใจของพ่อแม่นั่นเอง ถ้าพ่อแม่ที่หลงในความสุขเช่นวัตถุสิ่งของนะหลงใน อะไรทั้งหลายนะครับนะที่ไม่ได้เกิดจากปัญญาเนี่ยเขาจะคิดว่าสิ่งต่างๆเหล่านี้ ที่เป็นความสุขของเขานะครับในการที่มี บ้านใหญ่รถคันใหญ่มีของมีแบรนด์หรูหราการท่องเที่ยวบริโภค นะที่มากมายเนี่ยนะลูกเขาก็ต้องชอบด้วยแล้วก็เป็นความสุขด้วยนะครับเขาก็จะเอาสิ่งต่างๆนะที่เขา รู้สึกว่าเป็นความสุขของเขาเนี่ยถ่ายทอดนะไปสู่ลูกนั่นเองนะครับแล้วก็เขาก็จะสอนเรื่องค่านิยมซึ่งตัวเขาเองนะครับมีค่านิยมที่อาจจะไม่ถูกต้องนะใน15ค่านิยมเนี่ยเช่นเน้นผลมากกว่าเหตุ นะครับเป็นคนที่เชื่อง่ายนะครับเป็นคนที่ใช้ก่อนจ่ายที่หลังนะหรือว่าเป็นคนที่เชื่อว่าศีลธรรมเนี่ยนะเอาไว้หลอกคนนะครับนะมันคนที่ฉลาดอย่างเราไม่จำเป็นต้องเชื่อเรื่องศีลธรรมก็ได้ นะครับหรือว่า เป็นคนที่เชื่อหรือพึ่งพาในสิ่งที่ผิด นะครับแล้วก็เป็นคนที่มีความประมาทในชีวิตอย่างเงี้ย นะหรือเสรีภาพนะครับที่สนับสนุนนะครับให้เด็กนะแสดงออกนะครับเรียกว่าเป็นสิ่งดีนะครับแต่หลายครั้งอาจจะเกินเลยขอบเขต นะครับหรือสิ่งที่สอนเด็กให้ดีแต่เปลือกนะครับแต่ข้างในมันขาดการพัฒนานะเพราะฉะนั้นความเห็นผิดความหลงผิดเช่นนี้นะที่อยู่ในพ่อแม่นะแล้วถูกถ่ายทอดมายังลูกด้วยความรัก นะครับหลายอย่างเลยทำให้กลายเป็นสปอยหรือทำให้ลูกเกิดนิสัยที่เสียนิสัยที่ไม่ดีนั่นเองก็คือทำทุกอย่างให้เขา ไม่รู้จักสอนเขาในการรับผิดชอบนะไม่สามารถ สอนเขาในการแยกแยะนะความถูกความผิดความดีความชั่วได้นะไม่ได้พาเขานะไปหาที่พึ่งที่ถูกทางนะที่พึ่งที่แท้จริงนะครับก็ หวังพึ่งภายนอกนะแต่ขาดการพึ่งพาตัวเองทั้งหมดทั้งปวงก็เกิดมาจากตัวเองเป็นหลักนะเขาบอกว่า เปรียบเสมือนว่าแม่ปูใช่ไหมซึ่งมันเดินเกไปเกมาเดินไม่ตรงทางอ่ะเวลาจะสอนลูกปูมันก็สอนไม่ได้นะก็เหมือนคนในโลกใบนี้นะครับนะถ้าตัวเราเองไม่ฝึกพัฒนาจิตใจนะให้มีค่านิยมที่ถูกต้องนะเป็นค่านิยมที่ประกอบด้วยสติปัญญาแล้วเนี่ย เมื่อเรามีลูกมีหลานนะการสอนของเราก็จะสอนสิ่งผิดๆนะถ่ายทอดไปสู่ลูกหลานนั่นเองนะครับเพราะฉะนั้น ที่สำคัญที่สุดคือเราต้องปรับแก้ไขตัวเราเองก่อน ใน15ค่านิยมที่ผมพูดไปแล้วเนี่ยนะครับสำคัญที่สุดคือต้องปรับแก้ไขตัวเราเองก่อน ว่าอะไรคือความจริงอะไรคือความถูกต้องอะไรคือความดีชั่วถูกผิดนะแก้ไขตัวเองได้ก่อนนะครับทำทิฏฐิความเห็นตัวเองให้ตรงก่อนไม่ตกอยู่ในความเห็นผิดความหลงผิดก่อน นะเมื่อเรารักลูกนะเราก็ถ่ายทอดสิ่งที่ถูกต้องนะสิ่งที่พึ่งพาได้ที่แท้จริง นะครับพึ่งตนเองได้อย่างแท้จริงเนี่ยไปสู่ลูกนั่นเองก็เป็นการรักลูกที่ถูกทางนะครับไม่เป็นการรักลูกที่ไม่ถูกทางนั่นเองนะครับจึงเล่าสู่กันฟังนะครับในสิ่งที่ผมมองเห็นนะใน15ค่านิยมในยุคสมัยนี้นะครับก็ขอให้ทุกท่านนะครับฟังได้สติปัญญาไปและนำไปใช้ในการปรับนะในการพัฒนาตัวเองแล้วก็คนรอบตัวนะครับให้มีความสุขที่แท้จริง นะครับก็จะได้เป็น15ค่านิยมนะครับนะที่ถูกต้องนั่นเองนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ